สวัสดีครับวันนี้เรากลับมา Minegamer.TV นะครับ คือผมไปเจอเกมเกมนึงฮะมันชื่อว่า Craft Fighter นะครับคือมันเอาตัวละครนะครับใน Minecraft นะครับมาไฟกันนะฮะ โอเคเราก็จะมาเล่นกันเลย กดจุดบาร์เข้าไป เราไปดู control กันเลยฮะ control นะฮะ อันนี้คือ ท่านะฮะ กด H ต่อยนะฮะ กด J คือบล็อกนะครับ อันนี้คือเมื่อเรากระโดดแล้วก็กด H มันจะแบบสกายได้คิกนะครับ อันนี้กดลงแล้วก็กด H มันเหมือน แยบเข้าคางนะครับ อันนี้ก็ปริศนาแล้วก็ ตัว H นะครับ เหมือนแบบใช้ท่าไม้ตายของตัวนั้นๆนะครับ โอเค มาเล่นกันเลยดีกว่า โอ้ผิด ให้เล่นเป็นเลยนะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไร นี่ตัวอะไรอ่ะเอ้ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันมี ตัวสตีฟ เอ้ยสตีฟเสื้อแดงเว้ย เอ้ยเสื้อแดงกับเสื้อเหลืองเว้ยมีเสื้อแดงกับเสื้อเหลืองด้วยเอ้ยเจ๋งเว้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย นี่ก็ฮีโร่บายแล้วแหละ ผมว่ามี pickaxe สำหรับต่อยนะ ชนะเลยได้ทอง <laughs> นี่ ประสานพลัง ท่าไม้ตายนะครับ เข้าที่ ชนะ เอ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีตัวละครลับนะเนี่ย ไม่เพิ่งรู้เนี่ยต้องมาต่อไป ไหนมาเล่น NPC มั่ง ปิดไปก่อนนะครับเอ้ยผม อาจจะเล่นอยู่เหมือนกันเมื่อกี้นี่สตีฟ นี่สตีฟเสื้อแดงเสื้อเหลืองนี่ เป็นเสื้ออะไรดี ผมเป็นอะไรดีนะ เดี๋ยวอยู่เสื้อเหลืองเดี๋ยวก็โดนเสื้อแดงด่าอยู่เสื้อแดงโดนเสื้อเหลืองด่าโอ้ไม่เอา ไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะครับ นี่ หัวหน้า NPC ปะทะ โอ้หมูเชื้อรานะฮะหมูเขียว แข่งกันที่หิมะ เรื่องท่าไม้ตายนะครับผม การกดท่าไม้ตายที่ผมจะให้ไว้ตรง description นะครับ มัดควิ่งควาย ดูมันปล่อยพลังมา ได้เนื้อหมู ไม่ได้กินเขาหรอก เวลา NPC ต่อยตามันจะเหลือกให้ไหมฮะตามันจะเป็นสีขาวสังเกตดี มัดพี่ควายเอ้ย โอ้ยขอใช้ท่าไม้ตายปิดฉากหน่อย มัดพี่ควาย โอเค เล่นอีกตาหนึ่งดีกว่า นี่เป็น creeper ปะทะมี creeper เขียว ปะทะหมูเขียวอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ The End เลย พี่ แถวบ้านก็เสียงดังนิดนึงนะครับ เย้เย้เย้ เย้ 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 เย้เอ้อติ้วโดนเย้ เย้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปิดฉากด้วยท่าไม้ตาย เย้เย้ เย้ นะครับ สำหรับเรื่องการโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้านะครับ คือมีหลายคนบอกกับ มีหลายคนคอมเมนต์มานะครับในเฟซบุ๊กของผมนะครับว่า เอ้ผมลองโหลดแล้วทำไมมันเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องมีโปรแกรมเสริมอีกโปรแกรมหนึ่งครับ ถ้าคุณมีโปรแกรมเสริมมันถึงจะเล่นได้ถ้าคุณไม่มีมันก็จะขึ้นอะไรก็ไม่รู้ครับว่าyou not permission not run อะไรของมันก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีที่รับชมนะครับ นี่เป็นเกมใหม่เกมหนึ่งนะครับที่ต่อจากคลิปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ